สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พวกเรารอกันมานานมาก เพราะว่าเรานัดรวมแก๊งกันมาในเกม Super Sus
เฮ้วู้
ไม่ได้เล่นนานมากเลยอะฆ่าใครไม่เป็นแล้วเนี่ย
เอ้ยเหมือนกันฉันไม่ได้เล่นนานสุดๆไปเลยนี่เป็นคน
เล่นไงอ่ะเล่นไงอ่ะ
innocent มากเลยนะคือแบบอุ้ยไม่กล้าจับมีดเลยอะเบื่อ
โกหกใครไม่เป็น
เล่นไงอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาล่ะซึ่งครั้งนี้นะคะ เรามากับเพื่อนๆหลายคนมากค่ะ ก็มีพี่ป๊อปพี่กิตทัชชี่นะคะ พี่โซน้องปลางจุ๊บแจงพี่ชาโมพี่ไม้นะคะ แล้วก็แป้งเอ
ยี่ฮ
โอ้
ยู
ู
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมี role อะไรแปลกๆบ้าง พี่แป้งเลือกมาทั้งหมด 5 role พร้อมกับใน 5 role นี้นะคะ มีตัวกลางด้วยที่จะคอยป่วนเกม งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ซึ่ง role ฆาตกรในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 role ด้วยกัน role แรกของเราเนี่ยเป็น role sniper sniper เป็นนักแม่นปืนสุดปั่นที่มาพร้อมกับฝั่งฆาตกร ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการยิงระยะไกลไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนเนี่ย
อุ้ย
ถ้าอยู่ในการมองเห็นของเขาตายทุกคน
โอ้
โคตรโหด
และฆาตกรคนที่ 2 นักต้มตุ๋น role ฆาตกรสุดแปลก เมื่อฆ่าลูกเรือแล้วสามารถโยนให้คนอื่นโหวตรายงานศพแทนตัวเองได้ แบบนี้เนี่ยก็ฆ่าแบบเนียนๆ แถมไม่มีใครรู้พิกัดการตายด้วย มาฝั่งของลูกเรือบ้างดีกว่า ว่าจะสามารถต่อกรกับฆาตกรได้ไหม ลูกเรือของเรานะคะ มีทั้งหมด 2 role ด้วยกันหนึ่งเลยคือวิศวกร ช่างเทคนิคประจำยาน สามารถมุดท่อได้ แถมช่างคนนี้เนี่ยซ่อมปัญหาในยานจากระยะไกลได้ 2 รอบต่อ 1 แมตช์ด้วย โอ้โห
ซ่อม
แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น O2 หรือว่าจะเป็นแบบสัญญาณผิดปกติก็สามารถแก้ได้เลย และอีก role หนึ่ง role ซามูไรผู้คอยขัดขวางฆาตกร เขามีเกราะป้องกันเป็นวงกว้างเชียว เพื่อไม่ให้ฆาตกรทำร้ายลูกเรือได้ในระยะหนึ่ง ถ้าเกิดว่าฆาตกรจะมาโจมตีลูกเรือแล้วก็แค่กางเกาะแล้วก็ป้องกันเลย
สุดยอดพระเอกของเรา
อาชวิง
และสุดท้าย role กลางสุดแปลกและสุดปั่น จอมตะกละฝ่ายกลางป่วนเกม เจ้านี้เนี่ยสามารถกินเพื่อนทุกคนในยานได้ แต่ห้ามโดนฆ่าเด็ดขาด ไม่งั้นลูกเรือในท้องเนี่ยจะถูกคายออกมาทันที หนทางชนะก็คือกินทุกคนในยานค่ะ
อื
โอ้โคตรตะกา
ม ได้อิ่มอ่ะ
สายสวบนี่ว่าสายสวบ
อร่อยอร่อย
ฮัช เราจะได้เป็นโลอะไร เฮ้ยวิศวกร ไอ้อย่างนี้เราก็ซ่อมท่อนะ
ขอโทษนะ ฉันจะไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
เฮ้ยเราจะไปซ่อมยานอวกาศนะจ๊ะนี่เป็นEVA 01นะจ๊ะ โอ้ซ่อมได้ไกลโอ้ แต่ตอนนี้เราต้องทำ quest ก่อนนะ เป็นวิศวกรก็ต้องทำ quest เนี่ยนี่ไงทำนี่เลยเรามีลูกไก่ด้วย สวัสดีครับ ปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยจุ๊บแจง เฮ้ยชาโมคุง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนี่ป๊อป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 เฮ้ยที่ซ่อมสายไฟก่อนซ่อมสายไฟก่อน เฮ้ย เฮ้ยซ่อมดิครับ นี่แน่ห้าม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 เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เพิ่งซ่อมเสร็จ
ไวเกินไปหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แจง
ตรงไหน
แจงไม่
มันเกิดอะไรขึ้น
ได้โหวต
ได้ยังไง
หมายความว่าจุ๊บแจงอาจจะเป็นคนโดนโบยให้โหวตแทนเหรอ
ใส่ร้ายป้ายสี
ตายคนแรกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วแจงอ่ะผ่านมาแค่คนเดียวด้วย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจุ๊บแจงพูดจริง
จริงเพราะว่าพี่แจงอ่ะพูดจริงน้อยมาก
เออนั่นน่ะสิ
แจงพูด
ได
จริงๆนะร้อบเนี้ยแจงเป็นพระเอก
อื
เลย
เฮ้ย
ม ว้า
อันนี้เรื่องจริงเลยแจงอ่ะเป็นพระเอก
ว
เป็นนักต้มหมูหรือเปล่า
พี่ตุน
ไม่แต่แม่
อ๋อ
แต่แจงอะผ่านมาคนนึงเพราะว่าตอนแรกตั้งแต่เริ่มเกมอะคือคิดว่ามันน่าจะมี
อ่ะ
delay ในการใช้ skill ใช่ไหมแล้วแจงอะแยกไปคนเดียวแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างอีกทีนึงซึ่งคนที่แจงผ่านคนคนนั้นก็คือพี่ไมค์ครับผม
อ่า เอ้ย
เฮ้ยทำไมเหรอ
ฉันขอบอกอย่างหนึ่งว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเจอพี่โซอยู่ในห้องไฟซึ่งถ้าเกิดว่าเขาจะไปฆ่าพี่กิจฉันไม่รู้ว่าพี่กิจอยู่ที่ไหนนะแต่ว่ามันน่าจะอุกอาจมากอ่ะ
อืมแต่แจงเจอพี่ไมค์แจงวิ่งผ่านพี่ไมค์แค่นั้นเลย
อุกอาสเหรอ พี่ไม้เปิดไมค์ด้วยครับพี่ไม้
นี่ไงป๊อปโซเดอร์นี่ไงป๊อปโซเดอร์อะ
ผมส ป๊อปผมเจออยู่ข้างล่างครับไอ้ห้อง ลงมาจากห้องรูดบัตร
เฮ้ยงั้นฉันข้ามก่อนละกันรอบแรกเอ้ยมีคนโหวตพี่ไม้นะ
แต่ อุ้ย เนี่ย
หนูข้ามนะ
คุณไม่เชื่อผม
ฆาตกรมันนัว
คุณไม่เชื่อผม
ฆาตกรนัว
ขอดูก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ค่อยแบบว่าได้ไปดูอะไรสักเท่าไหร่
ทำไมไม่เปิดไมค์วะ
น่ากลัว
โอ้ รอบแรกกระโดดซะแล้ว เอาละครับเราจะไปตาม ใครดีนะเมื่อกี้ใครฆ่าเรานะ ตอนนี้ก็เป็น quest อัตโนมัตินะฮะก็ปล่อย quest มันทำเองอัตโนมัติหรือเปล่า ซ่อมอัตโนมัติไม่น่าจะอัตโนมัตินะ โอเค อ๋ออัตโนมัติอัตโนมัติตอนนี้เราตามใครดีนี่ตามชาโม่ ชาโม่เป็นคนฆ่าเราแล้วเมื่อกี้มันชวบมะเราไม่ทันได้ดู หรือเป็นตะไม้เหรอ มันมีสองคนเฮ้ยมีคนโดนยิงมีคนโดนยิง เอาแล้วจุ๊บโอ้ปางยืนนิ่งปางยืนนิ่งไปเยี่ยงเขาให้ใครตาย มีใครตายไหมไม่มีใครตาย แต่กี้ปางยืนนิ่งนะ ตะไม้อยู่นี่ เอาวะปางทำเหมือนจะ ซ่อมนะ ทำเหมือนจะซ่อมนะอันนี้แป้งมาฮะแป้งมากับป๊อป เอาละฮะ โอ้ แป้งกับป๊อปอยู่ด้วยกันฮะ เฮ้ยใครเอาป๊อปโดนยิง ใครยิง ใครยิงป๊อปโดนยิงแป้งลนลานยังไง ยังไง เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงโอ้แป้งยิงวะเนี่ยแป้งยิงวะเนี่ย มีคนโดนยิง ทุกคนวิ่งมาห้องนี้หมดเลยอ่ะแป้งคนยิงปะวะ
ฉันรู้ ในการประชุมในครั้งนี้
ใคร
ฉันรู้ว่ามันมีเสียงปืนดังสนั่น
ใช่
พวกนายได้ยินกันใช่หรือไม่
ฉันได้ยินเต็มสองรูหูของฉัน
พวกผมมีพยาน
ผมบอกเลยว่าพิกัดของรอยกระสุนเนี่ยจากที่เห็นเมื่อกี้มันเฉี่ยวหัวพี่ป๊อปไปชึกฉันได้ยินว่ามันอยู่บริเวณแถวๆห้องกล้องวงจรปิด
ใช่เกิดเหตุตรงนั้น
แล้วพวกคุณเกาะกลุ่มกันประมาณไหน
4 คน
ผมจะบอกว่าบนหัวของผมนั้นมีเกือบจะมีรอยกระสุนแต่ มีคน ใจดีกางโล่ให้คนคนนั้นก็เลยไม่ตายครับ
โอ้ งั้นตอนนี้
ผมบอกแล้ว
ผมขอถามหน่อยว่าพวกคุณเกาะกลุ่มกันมีใครบ้าง
มีพี่โซมีแจงมีทาชิแล้วก็มีพี่ชาโมค่ะ
ผมอยู่คนเดียวนะ
ไอ้ปาง
ไอ้ปาง
ผมอยู่คนเดียวหน้ายานผมอยู่คนเดียวหน้ายานแล้วก็ลูกศรมัน
แต่ปางวิ่งสวนขึ้นมาไอ้ปางวิ่งสวนขึ้นมา
เฮ้ย
ใช่
ชัดแล้วล่ะ
ไอ้ปางไม่ใช่นะไอ้ปางกำลังวิ่งหนีอยู่นะ
เฮ้ยมันยังไงมันยังไง
ผมคิดว่าปางเพราะว่าปางยืนนิ่ง
สอนมันชี้ไปทางปางจริงๆนะ
ไม่ใช่
ปางผมคิดว่าปางมันยืนนิ่งตะเกีย
sniper ดอกไม้สีส้ม
ใช่ปะเนี่ย
แกคิดไปเองเว้ย
ออกไปซะ
ไม่ใช่หนู
ซุ้มนี่ถูกกำจัดแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาปืนออกจากยานไปด้วยหรือเปล่า
เอาละแกผม เหลืออีกคนหนึ่ง นี่ใครอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอยู่กับทัชชี่ เอาละฮะ ทำไมอยู่กับทัชชี่หรือใครอ่ะ อีกคนนึงมีจอมหลอกลวงนะ ทัชชี่อยู่นี่ทำไมอยู่นี่ หรือว่าชาโม่ ใครอ่ะชาโม่จุ๊บแจงชาโม่เฮ้ย ซ่อม โอ้เป็นผีซ่อมให้ไม่ได้โอ้ตายตายตาย เราเป็นผีซ่อมให้ไม่ได้เป็นผี ชาโม่มาซ่อมตรงนี้ฮะ ดูที่ตรงนี้เขาจะมีการหักหลังหักเหลี่ยมเฉือนคมอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มี โอเคซ่อมได้ฮะนาซาอยู่กับชาโม่ตอนนี้ นาซาอยู่กับชาโม่ตอนนี้มีพี่โซ นาซาพี่โซชาโม่ ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ข้างบนเนี่ย ข้างบนมีปัญหาอะไรเอ้าทัชชี่เขาจะยังไงอะ ยืนนิ่ง โอ้ โอป้าอยู่นี่ฮะ พี่โซ เอาเรียบร้อยครับชาโม่บั้มเขาให้ฮะ ชาโม่เขมือบนาซาเข้าไปแล้วครับ เอาเรียบร้อย เอา ทัชชี่เป็นคนฆ่าทัชชี่เป็นคนฆ่าแป้ง ทัชชี่เป็นคนฆ่า
อ้าว
ไอ้ทุกคนฉันขอโทษนะที่จะต้องยิ้มแก้มปริไปหน่อยเพราะฉันเชื่อว่าตอนนี้มีคนหน้าแดงอยู่คนนึง
เป็นไรอ่ะ ใครใครวะ
แต่ฉันขอไม่พูดอะไรมากเอาเป็นว่าฉันเล่าเหตุการณ์ก่อน
อ่ะ
มันมีเวลาค่อนข้างน้อยเหตุการณ์ก็คือตอนนี้ฉันกำลังทำห้องการสื่อสารอยู่ทำ
อ่ะรีบเล่ารีบเล่า
quest เรียบร้อยเสร็จปุ๊บมีชายคนนึงมามวบฉันนั่นก็คือชาโมคุงพอหลังจากที่ชาโมคุงมวบฉันไปแล้วฉันอยู่ในท้องของเขาและฉันก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างภายในยาน
ครับ
เสร็จปุ๊บมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาและเขาก็ฟันพี่ชาโมตอนนั้น
ขอ ผมพูดอะไรหน่อย ยังไม่ทันย่อยยังไม่ทันย่อยเลย
<laughs> อย่า <laughs> และชายคนนั้นเขาได้ฟันที่ท้องของพี่ชาโมจนฉันหลุดออกมาแต่เขาลืมไปว่าในท้องนั้นอาจมีคนฉันเห็นหน้าเขาเต็มๆนั่นคือโอป้าทัชชี่ ไอ้ทัช
ไม่ โอ้โหคุณมาโอ้โหมาโหวตผมไม่ได้
อย่
ผมช่วยชีวิตคุณ
โอเคไม่
าติดอ่าง
ยังฮา
มีใครโหวตคุณ
ผมช่วยชีวิตคุณอยู่อ่ะโอ้โห
อ๋อช่วยผมมาจากท้อง
ใช่ผมเห็นเหตุการณ์ผมเลยมาช่วยคุณเนี่ยปาดท้องให้
อ๋อ
แล้วคุณเป็นโลอะไร
ก็ได้โอเคโอเค ถือว่าแกออกไปจากยานซะนะออกไปกับไอ้ปาก
เรียบร้อยครับ
อะไรวะ
จบปะเนี่ยจบปะเนี่ย
จบแล้ว
เย้
โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โห
จะบอกว่า
กดไลค์ให้ทุกคนครับกดไลค์ให้ทุกคนครับ
โคตรฮาผมเป็นผียังนั่งขำอยู่เลย
เพิ่งเคี้ยวเสร็จเลย
เอาตรงๆนะ ขำมาก
ผมเป็นผียังนั่งขำเลยอ่ะ
เอ้
อยากรู้ว่าพี่โม่ทำไมพี่
ย
เดิน
โม่ถึงไม่กินแจงหรอแจงมันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ผมแค่แบบรอจังหวะดีๆอยู่แต่แบบเพิ่งเคี้ยวเสร็จเลย
เพิ่งเข้าปากแม่งเพิ่งเข้าปากชาโม่เลยอ่ะแล้ว
เพิ่งเข้าปากเลยจบเลย
ใช่ เฮ้ยทัชชี่โหยหิวมากอะคือแบบ เห็นท้องป่องๆนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่แล้ว เมื่อกี้เนี่ย
หนูจะบอกว่ามันแย่มากนะ
งงเลยอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนแรกฉันคิดว่าฉันตายไปแล้วสักพักหนึ่งเอ้ย เรายังมีตัวตนอยู่นี่หว่าแล้วเดินออกมา
เหมือนแป้งยืนงงอะผมเห็นแป้งยืนงงอยู่พักนึงก่อน
คือบอกเลยว่า
งงดิ
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เราจะไม่กลัวตัวแบบผมจะกลัวตัวมวบนะ ผมจะกลัวตัวมวบจริงๆมีโลประมาณนี้นะฮะรอบนี้จะทำความสะอาดท่อนะ มี quest อะไรใกล้ๆมั่ง quest ใกล้ๆนะโอเคไปนี้ตรงนี้ เอ้ยตรงนี้มีอ๋อมี quest ยาวตรงนี้อ๋ออยู่กับป๊อปอีกแล้วอยู่กับป๊อปกับปาง กดปุ่มเขียวแล้วรอ ตอนนี้ก็ไปถึง quest อื่นก่อน ไปยานป๊อปเอ้ย เอ้ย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 อุ้ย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 มีคนยิงมีการยิง มีการยิงเกิดขึ้นมีการยิงเกิดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ห้องไหนอะ เฮ้ยมีการยิงเกิดขึ้นห้องไหน เฮ้ย ห้องพยาบาลไม่มีคน แล้วใครตายอะ เฮ้ยให้ป๊อปเล่นบ้าง
ปืนมันดังมาจากตรงไหนครับ
หนูรู้
ไม่ห้องพยาบาลก็ห้องไฟ
หนูว่าห้องไฟแล้วพี่โซต้องเป็นคนทำแน่เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกหนูอยู่กับพี่ทัศน์ก่อนที่พี่ทัศน์จะหายไปแป๊บเดียวแล้วก็
พี่เป็นคนเปิดไฟ
พี่โซเป็นคนยิงแน่เลย
พี่เป็นคนเปิดไฟ
ผมอยู่กับป๊อปกับปางตอนแรก
แต่เมื่อกี้เท่าที่จำได้คือมันไฟดับถูกไหมทุกคนมีใครเข้าไปในห้องไฟบ้าง
ผม
พี่เป็นคนมาเปิดไฟเอง
ถ้าให้ผมให้เบาะแสนะผมอยู่ตรงห้องก่อนถึงห้องไฟอ่ะไอ้ตรงกลางอ่ะ แล้วทีเนี้ยพอมันมีเสียงปืนอ่ะปืนมันมาจากทางซ้ายแล้วผมก็เดินผ่านห้องไฟซึ่งมันมีโซอยู่แล้วก็เดินไปปุ๊บก็จะเจอศพป๊อปแล้วทัชชี่ก็มาอีกทีหนึ่ง
ใช่
อันนี้คือผมเห็น
ทัชชี่กำลังจะกินศพไงผมเห็นไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่มีโลไม่มีโล
อันนี้มันไม่ใช่การกินศพอันนี้มันคือการอมเพื่อน
อ๋อ
ผมกับจุ๊บแจงได้เลยว่าผมกับจุ๊บแจงอยู่
ผมอยู่กับป๊อปตอนแรก ผมอยู่กับป๊อปตอนแรกแล้วไฟดับปุ๊บป๊อปก็เดินหนีจากผมไปแล้วก็ตาย
เบาะแสมันยังน้อย
เมื่อกี้ตอนที่ฉันเดินลงมาฉันอยู่ทางที่จะไปทางดึงขยะ
ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
โอเคงั้นผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะ
ข้ามนะข้ามนะพี่เป็นคนเปิดไฟนะ
เฮ้ยมีคนจิ้มมีคน
จิ้มมีคนจิ้มพี่โซนะ
ทัชชี่โดนแน่
พี่จะยิงผมเหรอ
เฮ้ยใครอมเพื่อนนะเห็นนะใครอมเพื่อนนะ
ที่โดนโหวตแน่
เอาล่ะเราทำงานต่อฮะงานเรายังไม่เสร็จเลย ห้องพยาบาลตัวอย่างครบยังเนี่ยงาน เสร็จแล้วมั้ง เสร็จหรือยัง อ้าว เอาเรื่องตัวอย่างโอเค เรียบร้อยครับเสร็จแล้วฮะต่อไปห้องไฟ มาห้องนี้ก่อนดีกว่า มาทางซ้ายก่อนเราทำงานทางซ้ายก่อน ปิดไฟแล้ว มีการปิดไฟแล้ว โอเคเร่งไฟ เรียบร้อยครับภารกิจนี้ มีการปิดไฟกันอีกแล้วอะ เอาไฟเปิด ไฟเปิดมีการฆ่าเกิดขึ้นหรือเปล่า เตรียมตัวกดรายงาน มีอะไรตรงนี้ไหมฮะไม่มีนะฮะโอ้โห ดันไฟ จุบปั๊บ ไม่มีโอเค เราไปทำงานทางซ้ายก่อนนะซ้ายเรามีงานเยอะ ซ้ายเรามีงานเยอะ เร่งไฟเร่งไฟหน่อยเร่งแก๊สเร่งแก๊ส เร่งแก๊สนึง แล้วก็มีอีกทีห้องวงกรปิดงาห้องจ้องวงจรปิดงา ตรงนี้ ขยะเหรอ เรียบร้อยครับหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบโดนยิงเกือบโดนยิง เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนยิง เอาแล้วเกือบโดนยิงเสียวเลย เมื่อกี้ดูนี้มันไม่อยู่ในระยะเมื่อกี้เราไม่อยู่ในระยะ รีบออกมาก่อน เสียววาบเลย เดี๋ยวเราไปทำ quest ข้างบนก่อน เอ้าสวัสดีเลยมาเลยมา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  เรามาแก้ก่อนเลยฮะ 77860โอเคเสร็จแล้วฮะเราไปทำ quest อื่นต่อฮะ เราแก้แล้วอ่ะเหลือแต่ข้างล่างนะฮะ เฮ้ย ต้องไม่แก้เหรอ โอเคเรียบร้อย โหลดไฟล์เรียบร้อยครับต่อไปเป็น อยู่ข้างล่าง นี่แก้ไฟแก้ไฟ ชับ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  เรารีบทำ quest ให้เสร็จ อ๊ะจะสีพี่โซ ปัง ปัง ปังรีโหวตปังโหวตเลย นาซาก็ตาย โดนกินก่อน
อุ้ย ไปสองเลย
จะเลือดเย็นเกินถ้าหนูไม่รายงานอ่ะ หนูเจอที่หน้ายาน
ยังไงครับ อ่ะ
เป็นลม
ใครอยู่ห้องกล้องอ่ะ
หน้ายานเลย
ตอนแรกอะหนูอยู่ห้องกลางตอนที่มันมีซาโบใช่ไหมแล้วหนูก็วิ่งลงมาแล้วหนูก็วิ่งมาแล้วหนูก็พยายามหนีพี่แจงกับพี่ไม้แล้วหนูก็วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็หนูก็เจอพี่กิต แหละ
อ่ะ
แป้งตายได้ไง
ใครอยู่ห้องกล้องอ่ะ
ใครเป็นคนฆ่าปาง
ผมอยู่ในห้องกล้อง
จะรู้ได้ยังไงอะหนูไม่รู้อะ
ทัชชี่ทัชชี่เห็น
เอาแกเจอแค่ศพพี่กิจเหรอ
ใช่น่าจะตายมา
เห็นอะไร
แต่ว่า
นานแล้วเพราะหนูเห็นแมงวัน
ตอนที่มีเป้าเล็งครั้งแรกพี่อยู่กับปางในห้องใช่ไหมวะ
ใช่อยู่ในห้องกล้องวงจรปิด
ไอ้ปางนะ แล้วเหมือนกับไม่เขาไม่ยิงปะ
ใช่เขาไม่ยิง
ใช่เขาไม่ยิงเหมือนเขายิงเขาล่นเขาล่น
เออ
ใครวะ
เมื่อกี้ผมอยู่ห้องกล้องครับแล้วผมก็เห็นทุกอย่าง
อ่ะพูดเร็วครับ20 วิ
คุณเลย
ผมว่าพี่โม่ไม่เป็นแน่นอนครับเพราะเขาเดินมาทางฝั่งกล้องไป
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ห้อง ซ้ายสุด
ผมอยู่ซ้ายสุด
พี่โมไม่เป็น
งั้นหนูว่าพี่โต
ผมอะ สงสัยปางว่ะ
พี่โซ เป็น sniper แน่นอน
ผมเห็นในกล้องนะครับ
งั้นหนูสงสัย
พี่ยิงอุกกาบาตอยู
งั้นหนูสงสัยพี่ด้วย
เขาอ่ยู่ตรงมุมกล้องแล้วเขาก็เดิน
ยิงยังไม่เสร็จเลย
ขยับมาในกล้องแป๊บหนึ่ง
ต่าง ต่างคนต่างสงสัย
ไม่จริงอ่ะ
แกสงสัยพี่โซพี่โซบอกยิงอุกกาบาต
แล้วเขาก็กลับเข้าไปทางขวาเขาก็แจ้งเลย
พี่โซบอกว่ายิงอุกกาบาตพี่โซบอกยิงอุกกาบาต
พี่ หนูเห็น
เรียบร้อยอะยิงอุกาบาตเต็มๆหมด
หนูเห็ นเลือด หนูเชื่อแล้วไม่ใช่หนู
โอ้
เอาวะ
ต้องเป็นพี่โซแน่
พี่แป้งตายไปแล้วทำไมถึงทำกับเขาได้
เออทำไมทำเขาได้อย่างนั้นล่ะ
ฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้เหลือใครอีกคนนึงอ่ะ สวัสดีครับใครอีกคนนึง ใครอีกคน นาซาว่าไง ใครอีกคนนึง คุณคิดว่าใครชาโม่คงไม่ใช่ ตะไม้ไม่ใช่ อ่ะสุมนีทำไรตอนนี้ คิดว่าปางไม่น่าใช่จุ๊บแจงเหรอเปล่าจุ๊บแจงเหรอ จุ๊บแจงมาแก้ ตะไม้ อ่ะ จุ๊บแจงก็ไม่กล้าเข้าไป จุ๊บแจงอยู่นี่อ่ะ โอป้าทัชชี่ว่ะ เขาอยู่กัน3คนตรงนี้ อยู่นวลๆ3คนแล้วปางอ่ะปางอยู่นี่ เอา5ภารกิจสุดท้ายครับตอนนี้ก็อยู่กัน3คนฮะ อยู่กัน3คนยังไง ตาไม้จุ๊บแจงและชาโม่อยู่กัน3คนแต่ปางกับทัชชี่ มีการขับไล่กันหรือเปล่า มีการไล่กันไหมโอ้ปางวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เอามีการ sabotage มีการ sabotage เกิดขึ้น เอาจุ๊บแจงอยู่นี่ เอายังไงยังไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาตาไม้มวบครับตาไม้มวบ ตาไม้มวบใครไปตาไม้มวบชาโม่ไป ตาไม้มวบ ตาไม้มวบชาโม่ไปแล้ว เอาแล้วครับผม ตาไม้มวบชาโม่ไปแล้ว ตาไม้เป็นมวบนะตาไม้เป็นมวบนะเหลืออีกคนนึงเหลือฆาตกรอีกคนนึงยังไงฮะ เอาไง เหลือ3ภารกิจสุดท้าย เหลือ3ภารกิจเอายังไงฮะจะอยู่กันแค่นี้เหรอ จะอยู่กันแค่นี้หรือเปล่า อุ้ยตาไม้เป็นคนกินนะ นักกินนะ ปางจุ๊บแจงจะทำภารกิจนี้ภารกิจหนึ่ง เอามีการปิดไฟฮะ เอาตาไม้ยังไงฮะ ตาไม้เดินไป ตาไม้เดินไปโอ้มือมวบไม่ได้จังหวะนี้ จังหวะนี้มวบไม่ได้นะ เฮ้ยเอา กินโชว์ปังตอนนี้ปังวิ่งหนีนะปังวิ่งหนีปังวิ่งหนี ปังวิ่งหนีไปแล้วโอ้ my god ฆาตกรหมั่นไส้ครับปิดไว้ทำไมมา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาพี่ไม้ออกไป เอาพี่ไม้ออกไปพี่ไม้มันกินคนต่อหน้าฉันเอามันออกไป
แล้วพี่ไม้แก้ข่าวทำไมแกไม่แก้ตัวหน่อยเหรอ แก้ข่าวแบบนี้มันทำให้คนเขารู้นะ
วิ่งไล่อยู่อ่ะ
มันกินเลยอ่ะ คุณต้องหนี
ผมข้ามก่อน
ถึงแม้ว่าพี่แจจะเป็นฆาตกรหรืออะไรก็ตามฉันก็จะต้องเอาพี่ไม้ออกไปก่อนอันตราย
ฉันไม่ได้เป็นฆาตกร
ผมก็แค่หิวอ่ะ
ดี
ผมก็แค่หิวว่าทำผิดไหมเหรอ
อันตราย น่ากลัวสะเทือนใจที่สุด
ผมหิว
ใครชนะเนี่ย
เย้
เย้สุดยอด
ไม่
แล้วแป้งตาย
อมใครไม่อมอมฆาตกร
เอาเหรอ ใครเป็นฆาตกรอ่ะแป้งเหรอ
หนูเป็น sniper
เอา
ว่าแล้วว่าเจเป็น sniper เพราะเจยืนนิ่งอยู่ที่
ต้องบอกว่าเขาเลือกคนอมได้ดีมากเพราะผมก็เป็นซามูไร
เฮ้ย
โคตรฮา
เมื่อกี้กล่าวว่าไฟดับไง
เป็นซามูไรแป้งเป็น sniper โดนอมพร้อมกัน
น่ากลัวมากอ่ะภาพที่หนูเห็นคือแบบมวบ
ผมก็แค่หิวอะทำไม
เห็น
บอกเลยว่ารอบนี้ขอให้ MVP คือไอ้ปาง
ปางวิ่งตาตั้งเลยผมเห็นอยู่